นี่พ่อแม่นมาแล้ว
ที่ขนาดแหง
ควายคืออยู่ไกลแต่ควายคือบ่มาไกลๆเนี่ย
ในสาระอีกแล้วมึง ตอนนี้มึงก็จะทายไหวคนจริง
กินพอไปไป
กินมาแล้วกินมาเมื่อกี้
เขาก็หิวของเดี๋ยว
ต้องมาพากันกินข้าวเนาะ
อูนางเนาะ
ตอนนี้ไปเบิ่งเอ้า
เนาะ
ไปซื้อไป
บรรยากาศหลังห้อง บรรยากาศหลังห้องอ้ายหนูพี่น้องมึง
รถมาลงแล้วลงเลย
พาชมบรรยากาศจ้า
ไปหอดเขานี่เนาะ
พี่น้อง
นาย ก็ว่าวิธีก็ว่า คงเทียบแบบเขาไป ที่แรกเขาเอา
บรรยากาศดีดีพี่น้อง หมองมีฮอตหมอง นั่งเล่นนี่แปลนนี่คักเอาสารมาปูนอนรถ
เขาก็เอาคนให้ลงเอาคนมันตะลงทางเขาก็เอา
ลมก็เย็นดีคักลมก็สิแห้งแหน่จักหน่อยพี่น้อง เอายังละแน่แซ่บๆบรรยากาศหลังบ้านพี่น้องมั้ง มีสระมีบอ
คุณต้นเด่นก็มีเมาเรา
เดียยังไม่ได้อาบน้ำเลยไอคิวตื่นตั้งนานแล้ว
กินมาเถอะ
กำลัง
พี่น้องเบิ้งบรรยากาศ
ทำไอ้นี่ ไปซื้อเหล็กชู
มีฮอตกล้วยพี่น้องเบิ่ง
งาม
ได้เป็น มาจากมาต้น
บรรยากาศดีคักเนาะมันร่มเย็นดี เออร่มเย็นดีคัก
อยู่ในห้องผมห้องไม่ในหอกับแป๊บเดียว
แดดมันไล่ไงอยู่ห่มอันอยู่ห่มบักยม แต่ไปหาก้นปูดีแท้
คิวเจ้า นี่แค่คิวเจ้านี่คือนี้ความรถนี่คือนี้ความรถ
นั่งกิน <laughs> ที่มองเขาไฟ
ไปรถไปคิวข้างรถ
กางเกงใหม่เด้อคิวเด้อ
ตั้งมองไฟเผาอยู่ต่างหากเลยคือ เอาปีนลูกปีนปีน
ต่อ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 